一想到你我就
สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับในการอ่านภาษาจีนโดยใช้ Line นะครับนะ Line แอปพลิเคชันที่เราส่งข้อความกันเนี่ยสามารถที่จะอ่านภาษาจีนได้นะครับ โดยคลิกที่เอ่อเอกสารหรือว่ารูปภาพจีนที่เราต้องการจะอ่านนะฮะแล้วก็มาคลิกที่ตัว A ตัวนี้นะครับขวามือนะฮะเสร็จแล้วมันจะตรวจภาษาอัตโนมัตินะครับ พอตรวจภาษาอัตโนมัติเนี่ยมันจะมีให้แปลเห็นไหมครับข้างล่าง แปลเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บอ่ามันก็จะพอเดาได้นะครับ First Exchange and Dam Safety Innovation Technology นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ก็จะพูดถึงเป็นงานเทคโนโลยีเรื่องความปลอดภัยนะครับของการออกแบบเขื่อนนะครับนะอันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับสองนะฮะเราสามารถใช้ Google Translate นะครับ Google แปลภาษาเนี่ยนะครับนะก็มาเลือกที่กล้องนะครับ แล้วก็นำเข้านะครับนำเข้าปุ๊บนะมันจะสแกนปึ้งนะครับพอมาสแกนก็มาเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็แปลนะเห็นไหมครับ มันก็จะแปลให้ว่าอ๋อเป็นการประชุมแลกเปลี่ยนนวัตกรรมด้านความปลอดภัยเขื่อนนะครับนะมันก็จะแปลภาษาจีนให้เรานะครับสามก็คือ Google นะครับ Google Chrome Google Chrome เดี๋ยวนี้มันจะสามารถที่จะแปลภาษาได้นะครับ สมมุติเราไปอ่านเว็บไซต์จีนอะไรต่างๆ นานาเนี่ยเรากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็แปลภาษานะครับนะฮะนี่คือ Google Chrome จะสามารถแปลภาษาให้เราได้นะครับ เราจะแปลเป็นอังกฤษ แปลเป็นไทย แปลเป็นอะไรก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเราใช้เทคโนโลยีในการทำงานนะครับนะเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรอัปเดตผมจะมาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ
我怎能波澜不惊去附和？